สวัสดีครับผม สวัสดี FC ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามารถมีวงนะครับ วันนี้มาเจอแพ็คคู่นะครับ คูโบต้า L50 ไงง่องอยู่นี่แหละครับผม สองคันครับแพ็คคู่ ซูมหน่อยซูมหน่อย วันนี้มาปั่นนะครับปั่น ข้าวนาปรังครับผม ขับโดยน้องเด็กนะครับผม เอาละครับใส่กันเลยใส่เลยเฮ้ย ไงงองเลยนี่ L50 ครับ เหยียบมิดคันเร่ง เอาไล่ตูดกันมาแล้วครับไล่แล้วครับ ท่อเดิมครับท่อเดิม ไม่มีแต่งครับเสียงเดิม ไม่มีโทโบทั้งสองคันนะครับ คันนี้เป็นของออฟนะครับ คันนี้เป็นของน้องเด็กนะครับ งานเดียวกัน ปั่นสองคันเลยนะครับวิ่งร่วมกันครับ แพ็คคู่ครับ หากินด้วยกันครับผม ทั้งไถทั้งปั่นก็เดี๋ยวนี้รอบแรกเขาได้ไถไปก่อนนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาปั่นนะครับ ปั่นอยู่ที่ไร่ละ500นะครับ ทั้งไถทั้งปั่นนะครับ500ก็จะแบ่งกันคนละครึ่งนะครับผม คนละไร่ละ250 บาท เดิมครับเดิมครับ L50 นี่ โอ้ จัดจ้านจริงครับผม แรงนะครับ L50 นี่ถือว่าเป็นรถยอดนิยมเลยนะครับ กำลังที่ฮิตกันเลยนะครับผมคือส่วนมากเขาจะเอาคูโบต้า ตัวเก่านะครับส่วนมากตัวเก่าก็คูโบต้า L34 หรือ L36 นะครับไปเปลี่ยนไป turn เอา L50 นะครับ น่าเล่นนะครับรุ่นนี้ครับผมเพราะว่าทั้งใหญ่ทั้งเร็วนะครับ คูโบต้า L34 กับ 36 ก็จะช้าๆหน่อยนะครับเป็นรถที่เล็กนะครับ โอ้วันนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับนี่เอารีบครับรีบเสร็จนะครับ เหลืออีกประมาณสัก5 ไร่นะครับนี่จะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ได้2เจ้าแล้วนะครับผมวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณสัก20 ไร่นะครับนี่น่า จะถึงแหละ20 ไร่20 กว่าไร่ โอ้เหมือนกับสมรภูมิสงครามยังไงไม่รู้นะครับ ควันขโมงเลยครับ ไงกุ้มเลย แสงแดดเยอะนะครับ โดนแสงโดนแสง นิ่มครับเสียงไม่ลั่นครับชอบประมาณนี้นะครับแต่ว่าวัยรุ่นขับครับ เรียบร้อยนะครับรอบแรกครับจะตี2รอบนะครับนี่ คือตัดไว้ก่อนนะครับ จะเป็น ไถตัดหน้าดินนะครับผม ก็คนละฝั่งไปกลับนะครับ วันนี้หว่านข้าวเสแดงครับ โอ้ นี่ครับตอนแรกก็ จะปั่นแนวขวางนะครับแนว นี้ก็จะปั่นเป็นแนวยาวนะครับ แนวยาววิ่งยาวเลยนะครับจะตัดไปมาครับเหมือนกับกากบาท มันจะเรียบดีนะครับผม มันจะทำให้ดินกลบข้าวได้ดีนะครับ อ้าวโอ้ เกือบ เอาเลย2คันเลยตัวนี่เอา นำดากันแล้วบัดนี้เอา L50 L50 นะครับ โอ้โห ละเอียดเลยครับละเอียดเลย2รอบ ทั้งไถทั้งปั่นนะครับอยู่ที่ไร่ละ500นะครับ ราคามาตรฐาน นี่ก็จะทำ หว่านข้าวนาปรังนะครับปี65วันนี้วันที่18หรือเปล่าครับ18 19มั้งครับวันนี้น่าจะเป็นวันที่19 19 มกราคม 2564 โอ้โห เล่นตามกันเลยมาเลยนะครับเนี่ย นี่แพ็คคู่ครับ L50 แจมเลยแจมเลย ละเอียดเลยครับละเอียดละออเลย กระจุยเฮ้ยห่างเอ้ยงู ตกใจหมด <laughs> พี่น้องเอ้ยเจองูแม่เอ้ยตกใจเลย แป๊บเดียวครับวิ่งสองคัน ตีไปคนละหน้า อะไรก็ไม่เหลือครับ ดินแข็งแค่ไหนก็ไม่เหลือ กระจุยหมด แหลกเป็นปุ๋ยเป็นผง โอ้โห ไล่ตามกันติดๆตามกันติดๆครับ ว่าจะแซงกันไหม <laughs> ปั่นสองรอบนะครับ โอ้เสร็จเร็วนะครับนี่ แม่ วิ่งสองคันนี่มันอย่างนี้ครับ มันเหลือเกินครับ เร็วแรงทะลุคันหน้า ตามไปตามไป โอ้จะเสร็จแล้วครับผมแล้ววันนี้ ก็ ผมขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม วันนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชม FC ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ